บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายในเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการบ้านนี้มีอริยะครับคุณผู้ชมครับเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับเนื้อหาของรายการวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยในเรื่องของความรัก การโอบกอดความรักอย่างไรให้มีสติ ในมุมมองของแต่ละคนซึ่งวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณอัตรินสิตาธนาเอกเศรษฐกุลหรืออัตเดอะสตาร์สองผู้ที่เป็นผู้ขับร้องเพลงแค่ความฝันเพลงประกอบภาพยนตร์สวัสดีความรักหนึ่งในเจ็ดเรื่องโครงการความรักศรัทธาปาฏิหาริย์รวมถึงไปชมภาพมิวสิกวิดีโอเพลงแค่ความฝันด้วยครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของน้องสติมาและปัญญาเกิดไปดูกันสิว่าทั้งสองคนมีคำถามมาถามอะไรคุณยายจ๋าบ้างติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ
ก็แค่เรื่องความฝัน ที่มันเป็นแค่นิยายก็แค่เรื่องโหดร้ายที่ค่อยๆต้องเจอ มันถ้าเธอยอมอดทนและเข้าใจ ยอมรับมันยอมรับในความเปลี่ยนไป
ปัญญาเกิดปัญญาเกิดเป็นอะไรไปจ๊ะ
ความรักเธอคงไม่
ทำไมร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยล่ะ
เฮ้ยบีสติมา ปัญญาเกิดอกหักแหละปัญญาเกิดแอบชอบสาวคนหนึ่งแต่ว่าเขาอะไม่ชอบปัญญาเกิดนะ
เป็นเด็กเป็นเล็กนะเรา สงสัยเรื่องนี้ต้องให้คุณยายจ๋าช่วยแล้วล่ะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า เฮ้ยมันเศร้าอ่ะ
แก่แดดมาเชียวนะเจ้าปัญญาเกิดคราวนี้ ธรรมะสวัสดีจ้ะอย่าลืมสวัสดีกับหัวใจของตัวเองด้วยนะกำลังอึดอัดอะไรล่ะลูก
ปัญญาเกิดไปชอบสาวคนหนึ่งในห้องเรียนครับแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจปัญญาเกิดเลยอ่ะปัญญาเกิดเศร้าใจมากๆเลยครับคุณยายครับ
จริงๆ ปัญญาเกิดก็มีสิทธิ์ที่จะชอบใครนะ แต่ถ้าเผื่อเราแค่มีความสุขที่ได้ชอบและสิ่งที่เราชอบนั้นน่ะมันก็เหมาะควรสมควรกับเพศวัยและถ้าเผื่อเขายังไม่มีใจกับเราก็ไม่เห็นจะต้องเสียใจเลยเวลารักใครแล้วต้องให้ใครรักเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความหลงเหรอลูก
หลงมากๆคุณยายจ๋าครับ
ก็นั่นน่ะสิเนี่ยหลงอารมณ์สะอึกสะอื้นดูไม่น่ารักทีเดียว เวลาที่เราเนี่ยทำตัวที่จะมีความสุขที่จะรักใครสักคนหนึ่งก็ต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองคนอื่นเขาถึงจะมีความสุขที่จะหันกลับมามองความเข้าใจที่เป็นมิตรไมตรีและความรักของการเป็นเพื่อนเนี่ยมันต้องมีความหมายของคำว่าเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยนะจ๊ะแค่เรายินดีพอใจ ในสิ่งที่เรารักเพราะเราเห็นว่าสิ่งที่เรารักเป็นสุขคุณยายว่าเด็กๆก็จะมองเพื่อนที่เรารักอย่างเข้าใจเขาไม่เสียใจไม่ว่าเขาจะน่ารักหรือไม่น่ารัก ปัญญาเกิดจะมีความสุขที่จะรักคุณยายว่ารักให้เป็นและไม่เป็นทุกข์อย่างนี้มันก็ต้องเริ่มต้นจากการรักเพื่อนของเราเนี่ยแหละลูก
แต่คุณยายครับปัญญาเกิดรู้สึกลำบากใจจังเลย
ลำบากยังไงเหรอลูก
ปัญญาเกิดเห็นหน้าเพื่อนคนนี้ทุกทุกวันและเพื่อนก็ไม่สนใจปัญญาเกิดเลยปัญญาเกิดรู้สึกไม่ดีครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะมันเกินรักแล้ว หลงชัดๆเลยทีเดียว หลงอารมณ์ด้วยนะจ๊ะเจ้าปัญญาเกิด นี่อย่าลืมชื่อตัวเองล่ะจริงไหมลูกสติมา ไปรักใครแล้วไม่มีปัญญาอย่างนี้สติมาต้องเตือนให้เขาเนี่ยหายใจอย่างมีลมหายใจแห่งสตินะจ๊ะ
จริงค่ะคุณยายจ๋าสติมาก็เคยเตือนน้องเรื่องนี้เหมือนกัน และแบบนี้จะช่วยน้องปัญญาเกิดยังไงดีคะ
คุณยายเคยสอนแล้วนี่เวลาที่มันมีความอึดอัดที่หัวใจของเราเนี่ยให้อ่อนโยนกับความอึดอัด รัก ความเป็นขณะนั้นของเราอย่างมีเมตตาภาวนาร่วมกันไงลูก เวลาที่เราพบว่าเราอึดอัดเห็นความอึดอัดมาจ้าเอ๋แล้วก็บายบายเร็วๆความอึดอัดก็ไม่เป็นความคับข้องจริงไหมลูกอย่างเงี้ยเรียกว่ารักตัวเองเป็นรู้ทันความอึดอัดมันมามันไปในหัวใจของเราเป็นอิสระต่อไปอีกถ้าอย่างนี้ความสุขที่ได้รักปรารถนาดีที่จะเห็นคนที่เรารักเป็นอย่างที่เขาเป็นและไม่เป็นทุกข์ไม่ยากหรอกลูกและอย่าปล่อยให้ความรักเป็นความหลงนะเดี๋ยวเด็กๆจะชักนำว่าถ้ารักใครก็ต้องได้ใครคนนั้นมาเป็นของฉันแล้วก็ยึดถือครอบครองอย่างเนี้ยปัญญาเกิดจะอกหักอย่างแน่นอนทีเดียวเพราะรักตัวเองไม่เป็น
อ๋อ ปัญญาเกิดจำได้แล้วครับคุณยาย คุณยายสอนเสมอว่า รักให้เป็นไม่เป็นทุกข์ ปัญญาเกิดจะนำกลับไปใช้ครับ แม้ไม่น่าหลงอารมณ์ เตือนสติตัวเองหน่อยก็ดีเนาะ กลับมากลับมากลับมานะปัญญาเกิด
ใช่แล้วละจ้าน้องปัญญาเกิด ใช้วันวาเลนไทน์นี้เป็นการเริ่มต้นมองความรักใหม่ของตัวเองให้ดีนะจ๊ะ
ไปมีความสุขที่ได้รัก อย่ารักเฉพาะผู้หญิงนะจ๊ะ เจ้าปัญญาเกิด รักทุกสรรพชีวิต ว่าเขาทั้งหลายเป็นพี่น้องกับเธอ รักสิ่งแวดล้อม แล้วก็เคารพสิ่งแวดล้อม มีเมตตาภาวนาร่วมกันอย่างนี้เราก็ความรักสมหวังแน่นอน คุณยายให้พรนะจ๊ะ รักให้มีสติปัญญา และความรักนั้นจะอยู่เหนือเงื่อนไขของความเห็นแก่ตัวนะลูกธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ใครๆก็รู้จักคำว่ารัก และเราจะรักอย่างไรเนี่ยให้ ให้มันเป็นความสุขที่แท้จริง ก็ต้องรักชนิดที่บอกว่า รักอย่างไม่มีเงื่อนไข นะคะ ไม่ว่าเขาจะ ดี เขาจะไม่ดี เขาจะ สุภาพกับเราหรือไม่สุภาพกับเราอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ ถ้าเรารักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ย อย่างไรมันก็เป็นสุขลูก มันไม่ความรักมันก็คือความสุข แต่รักมีเงื่อนไขมันจะไม่สุขเนาะ มันจะทุกข์ค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ รักอย่างมีเมตตา คงต้องยอมรับว่าเขาเป็นยังไงก็ต้องให้เขาเป็นอย่างนั้น แล้วก็ต้องเมตตากับตัวเองว่า ถ้ามันถึงคราวถ้ามันจะไม่ใช่ อยู่ไปเราเองก็ช้ำ อาจจะต้องลากันที่ตรงนั้นก็ได้ มันไม่ได้มีบทสรุปว่าความรักมันต้องต้องเริ่มต้นและจบลงไปด้วยกันนะคะ ก็ อยู่บนพื้นฐานไม่ประมาท ทำให้เต็มที่ ทำวันนี้ให้เต็มที่ ถ้าเรารักใครสักคน รักเขาให้เต็มที่ ทำความดีกับเขาให้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า รู้อย่างนี้วันนั้นเราทำอย่างนี้ รู้อย่างนี้วันนั้นเราไม่น่าทำอย่างนั้น ทำให้ดี คำว่าเต็มที่คือ เราเต็มที่กับสิ่งดีๆ ที่มีให้เขา และไม่ทำให้คนรอบข้างของเขาอึดอัดคับข้องใจนะคะ
แจ้งเกิดกับธรรมโฆษณา ทาราอวอร์ด สองพันสิบเอ็ด
การบวชคือการพัฒนาศักยภาพภายในให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส การค้นหาตัวตนที่แท้จริงของการได้เกิด ครั้งนี้จึงสำคัญนัก สาวิกา คือหญิงผู้ฟังคำสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำไปปฏิบัติจนเห็นผลจริง คือเป็นอิสระจากความทุกข์ได้จริง ก้าวย่างแห่งปัญญา สู่ปีที่ ยี่สิบห้า ของเสถียรธรรมสถาน ขอเชิญบวชพุทธสาวิกา ณ แดนพุทธภูมิ ระหว่างวันที่ สองถึงสิบสอง เมษายน และบวชพุทธสาวิกา ณ เสถียรธรรมสถาน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สนใจร่วมกุศลด้วยการบวช หรือสนับสนุนการบวช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์แปดสี่ ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสองสาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี